สวัสดีครับพบกับช่องตังสิรวิชญ์ OFFiCIAL นะครับ
ดูแลขยะที่เมื่อวานที่เห็นถ่ายรูปลงโต๊ะเนี้ย
ตอนนี้เราก็
โต๊ะนี้
ใกล้เลิกแล้ว
ส่วนมาก
อุ้ยครูนั่งมอมอยอะไรกันนะ
อันดับต้นๆที่เอาของไปกินก็
เมามอยเรื่องงานมันยังไม่
ใช่
คือ
โอเค
แล้ว
กำลังวางแผนงาน
ปีนี้โชว์เพลงช้าแล้วมีเพลงเดียวเนาะโชว์ใหญ่อะ
โชว์ใหญ่
โด
เพลงช้าเพลง
มี อ๋อเพลงช้ามี
มีโชว์เดียว
ชอบของไปวางไว้ตรงนั้นเยอะแยะ
โชว์เดียว
โชว์แบบเน้นๆเนาะ
รอดู
แล้วไม่เก็บ
ก็เป็น feel แบบ
ใช่ไหมไหนไหน
แขกอุ้ย
เอาไม่เอาไหม
หลุดเหรอ
ไม่ spoil นิดนึงได้ปะถ้า
เป็น
เออ
ถ้าเกิดคนที่อยู่กรุงเทพได้ยินดนตรีนี้จะต้องแบบ
เอา เนี่ย
ใช่ เป็น feel Broadway feel feel
เคยซ่อมซ่อมยัง
อืมใช่ไหมแม่แบบแต่เลิศ
นั้น ใช
มี
จริง
่
แน่นอนต้องมีคนลุกขึ้นมา
feel มันได้อะเนาะปีเนี้ย
ใช่แดนเซอร์ใส่ผมสีทอง
ที่พวกมึงบอกเค
เ
อะไรอย่างเงี้ย
ยบอกเลยแล้วของของส้มเลย
ออขอบคุณครับแต่เรา
มันต้องมีเลย แต่ที่ต้องมาทำถูกว่าเป็นพญานาค
เออต้องรอดูนะครับ
พญานาคพญานาคก็ดูเหมือนไส้เดือนไปเลยนะ
อืมเรากำลังจะเลิกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ก่อนเลิก
เออมึงเป็นหงอคงเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ก่อนเลิกเราจะเราจะมี
สึกก้อยไก่เดี๋ยวมันก็
ของแจกนะครับ
มาโอเคลูกมา ลุกขึ้นมาเอาทีละคนทีละคนแล้วก็แยกย้ายเก็บ เก็บสัมภาระของตัวเองเก็บขยงขยะ มาม่าสองห่อนะคะ แล้วก็ขนมด้วย
จากใครอ่ะพี่เอกจาก
จากพี่เอมมาสวีเดนค่ะ
พี่ขอบคุณนะครับ
พี่เอมมา
พี่มาสวีเดนนะครับผม
สวีเดน ดูแลขยะพรุ่งนี้เวนบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้าน
หก
เจ็ดบ้านแปดบ้านเก้านะคะพรุ่งนี้เวนหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้า
ทำไมกล้องชัดจัง
อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ตอนแรกแกบอกว่าให้ซื้อไข่ให้ด้วย ก็เลยงบไม่พอก็เลยไม่เอา
เจมีข้าวต้มเต้า
กลัวผิดขายอ้อ ก็เลยไม่ให้กล้าให้พวกเธอกล้ากินไข่
หวานมาก สวยมาก ขอบคุณซี่เร็วๆขอบคุณพี่เอ็มมาก ใครคะ
ลูกน้ำอย่าไปแย่งของเขากินล่ะได้ของตัวเองแล้ว
เออ
พี่พี่ๆคอนวอยมาเอาได้นะคะ ส่งตัวแทนมาเอาได้ พี่พี่ๆคอนวอย
อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับ ถ้าเกิด ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากสนับสนุนน้องๆแดนเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเครื่องดื่ม หรือจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะอุปกรณ์เครื่องใช้แบบสบู่แฟซ่ายาสีฟันอะไรก็สามารถสนับสนุนน้องๆได้นะคะเพราะว่าในช่วงซ้อมนี้สองเดือนน้องๆไม่มีรายได้นะครับ ทุกคนไม่มีรายได้เลย แล้วก็แต่ก็มาซ้อมอยู่ด้วยใจของเรานะครับผมอร่อยไหมชิมเลยดิ
มีรอบสอง
ซ้อมมา
เหลือใครยังไม่ได้มาค่ะเหลือใครยังไม่ได้มาจ้า วันวันอ่าปฐมนิเทศได้ไอศครีมสองถังแต่ไม่รู้ว่าเสิร์ฟกันไหม
อ่ะ
ไอศครีมอะไรหรือเปล่าได้ไอศครีมสองถัง
เอาไหมเถอะ
สิบสี่อ่าพี่น้อยพี่เติมอยู่ไหนอ่ะ มาเอาเด้อ ไม่พอก็ไม่เป็นไรพี่นะนั่นพี่เติมเอาไป ไม่เป็นไรหรอกพี่กรุงมาม่าไม่พอก็ไม่เป็นไรหรอกกินด้วยกันก็ได้ ขนมเอาไปเลยก็ได้นะแอดมินต้าจองแต่มันหมดแล้วนะแอดมินต้า อะไร
ไปหมดแล้วอ่ะ
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับบอส
เหนื่อยไหม
นะครับบอส
ได้น้ำมันเนาะ
มาอาบน้ำคุณนางนะครับตอนนี้
อ๋อ อันนี้พนักงานอะไร
แดนเซอร์แดนเซอร์ไหมเนี่ย
พนักงาน บอก
อืม
เอาเออ ต้องเต้นนะ ตายแล้ว
อืม
เออ เต้นเลยเต้นอะไรกันหนูเห็นเขาบอกว่าเห็นไปขัด ขัดพื้นหน้าบ้านกลัวล้ม
มันลมเมื่อกี้เลยไม่ไปคัดปืนหน้าบ้านนี่ลมมาแห้งเนาะเต็มร้านนะ
ยังอยู่อยู่ตรงนี้ไหมครับพ่อเดี๋ยวนะ
เออใช่ไปไปดูไปถ่าย
เออไปดูหน่อยเรากำลังนวด
เดี๋ยวไปอันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลียวแป๊บนึง
กำลังนวด
ถ่ายคลิป
เอาเข้าไปเก็บเอาใส่กล่องนี้ก็ได้นี่เข้าไปเก็บเอา
ต้องให้เขาเจ้าคัดนะมองหัน ให้เขาเจ้าคัดหนังมา
บอกพี่โจอี้แล้ว
ก็มารับใช่ไหมคะบอสก็มา
แต่ว่าต้องเต้นก่อน
แดนแดนเซอร์ใหม่
ถ้าเป็นแดนเซอร์ต้องเต้นให้ดูก่อนนะคะก่อนรับ
เออ กลัวมันไม่ถูกจังหวะไอ้สิ
อ๋อปีที่แล้วยังเต้นอยู่เลย
เต้นนิดเดียวแล้วก็ไม่เต้นไงไปโอ้บ่ไม่ยังบ่ยังไง
เขาบอกว่าเด็กหน่อยเขาบอกกิน
เออบ่เอาเขาบ่กิน
เขาบอกกินขนมปี๊บเออ
สั่งทำงานของโลก
เขาได้หมดแล้ว อะไร
โอ้ย ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน
แปดเก้าเก้า
ที่
สิบสองไปอ่ะ
คนสนับสนุนไง
อืม
อืม
แอดมินบ่ได้อยากได้ขนมแล้วอยากได้มาม่ามาม่าบ่
มานั่งกันนี่
โอเคไปแล้ว
ระว่างเลยล่ะ
เขาบอกให้ไปหาหมอ
แล้วนะ
ตอนนี้หลายๆคนเป็นห่วงคุณพ่อมากเลยอยากให้ดูคุณพ่ออะคุณพ่อล้ม
ใช่ไหม
เราเพิ่งรู้นะนี่ว่าเราเรานิวเพิ่งเห็นเล่ามันเนี่ย
แกนั่งให้เขานวดให้อยู่เนี่ย
เพิ่งล้ม อืม
ฮะ
เอ็นเขาเปี้ยง
เขาเปี้ยง เอ็นเขาเปี้ยง
พอมืนลมฝนตกนะคะมือนี่ฝนตกเบิดมือเลยเราก็เลย
ตอนนี้
ดูหมาน้อยหรือยัง
ดูแล้ว
เป็นไง
ขาหักไม่ให้มันนอนขาบอไม่ให้มันนอนอยู่หนัก
อืม
มีคนเบาเบามาหายคือเอาเบามาให้ไป
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตังค์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
มันจะเป็นที่นอน